บางกอกก็สิบกระซิบ
เมื่อวานเนี่ยผมสัมภาษณ์ไปแล้วหกท่าน ผมว่าครบทุกคนแล้วแหละ
ยังเพราะวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปพร้อมกับรายการบางกอกกระซิบก็สิบกระซิบแล้วคุณชื่ออะไรคะ
ป๊อปปี้ครับ
ต้องบอกเลยค่ะว่ายังไม่บอกเพราะวันนี้ค่ะพี่ก๊อฟแก๊ปจะขึ้นเรือนค่ะไปเจอรุ่นแม่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยร้ายทั้งนั้น
เฮ้ยผมไปด้วยได้ไหม
ไม่ต้องเพราะแต่ละคนเนี่ยน่ารักมากวันนี้ค่ะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะกับจักรวาลอเจ้าที่รายการบางกอกกระซิบของเราจะไปสัมภาษณ์ตามก๊อฟแก๊ปไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มจากคุณหญิงจำปาละที่เป็นที่รักและเคารพของทุกคนในเรือน
กลับมาจักรวาลอเจ้าอีกแล้วในเรื่องพรหมลิขิตบทบาทในครั้งนี้แตกต่างจากตอนเป็นบุพเพสันนิวาสยังไงคะ
ยังเป็นคุณหญิงจำปาอยู่นะคะแต่ว่าหลานๆเนี่ยก็จะโตกันแล้วก็จะมีเรื่องของพุตานเข้ามากับแม่กาลเกตเนี่ยก็อยู่กันแบบอยู่กันดีๆอาจจะมีนิดๆที่แบบว่าเราจะไม่ค่อยชอบที่แบบว่าหลานยังกระโดกกระเดกแล้วลักษณะก็จะจะเหมือนกับกาลเกตส่วนอีกคนนึงแม่แก้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยสมใจเรารักแม่แก้วมากไม่คิดว่านักแสดงจะเยอะมากอย่างนี้นะคะเพิ่งมาเจอกันวันนี้ค่ะโอ้โหเยอะจริงๆ
มาถึงแม่แอลอัมพาภูสิทธิ์กับบทยายเปรกกับบาประจำตัวของคุณหญิงจำปากันบ้าง
สวัสดีค่ะแม่ปริก
สวัสดีค่ะ
ก๊อฟแก๊ปบอกเสียงถูกไหมคะยายปริก
หนูจะเรียกอิปริกอิปริกก็ได้ค่ะลูก
แต่คุณเบลล่านะคะในเรื่องนี้เขาเรียกแม่แอลว่าคุณแม่บ้าน
ใช่ค่ะคุณแม่บ้านคุณแม่บ้านคอยสอดแนมแล้วก็ฟ้องคุณหญิงค่ะ
อุ้ยเลิศชอบมาก
แรกตอนแรกค่ะตอนหลังก็เลยพอเปลี่ยนแปลพักคุณหญิงหาว่าขโมยของย้ายมาอยู่กับแม่หญิงเลยคอยสอดแนมมาฟ้องแม่เขาลูกๆเขาโตแล้วไง character สตอ character สตอ
สนุกรู้สึกไงบ้างคะกับความเข้มข้นของละครเรื่องพรหมลิขิต
เข้มข้นมากค่ะเพราะว่าความมันของเด็กแต่ละคนและแม่พุตานก็เยอะ ต้องดูนะคะถ้าไม่ดูนะเดี๋ยวจะบอกว่าขาดไปได้ยังไง
พักสักครู่และช่วงหน้ายังมีนักแสดงท่านอื่นๆรอเมาส์กันอยู่
บางกอกก็สิบกระซิบ บางกอกก็สิบกระซิบ
กลับมาพูดคุยกับยายกุยรัตกาอมรดิตกับละครเรื่องพรหมลิขิตกันต่อ
เริ่มเลย
ในเรื่องรับบทเป็นใครครับ
เป็นยายกุยค่ะเขาก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแกร่งมีหัวทางการทำธุรกิจก็เลยจะมีเงินเก็บสร้างฐานะขึ้นมา
คนดูเนี่ยเขาดูไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาชอบมากคืนนี้เป็นตอนที่สองฝากนิดนึงดีกว่าค่ะ
ก็ฝากพรหมลิขิตไว้ในอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะคะ
ต้องรอดูสนุกแน่นอนนะคะ จากแบบจักรวาลเดิมมาพรหมลิขิตนี้คุณยังรับบทเดิมหรือเปล่าหรือว่าชื่อแย้มแล้วก็มาเป็นเรื่องนี้เป็นชื่อย้วย
ตอนนั้นเป็นแย้มมาภาคนี้เป็นย้วยแล้วนะ สัดส่วนของอายุก็ต่างกันด้วยด้วยตัวบทอ่ะผ่านเวลา สิบยี่สิบ ปี เพราะว่าหลานโตขึ้นเราก็ต้องผ่านแบบมีงอก
ความน่าสนใจของพรหมลิขิตมีอะไรที่รู้สึกว่าแตกต่างจากบุพเพสันนิวาส
เรื่องนี้ขนนักแสดงช่องสามมาเกือบครึ่งช่องแล้ว ที่เห็นมาขนมาใหม่ๆอ่ะคุณภาพทั้งนั้นนะคะอยากให้ทุกคนติดตามทุกตอนอ๋อเจ้าเจ้าขา พรหมลิขิต on air แล้วนะเจ้าค่ะอึตะปือนางเจ้าค่ะ
อะไรคือตะปือนาง
มากมาย
พี่ผินค่ะกลับมาในรอบนี้อเจ้านะคะมาอยู่ในพรหมลิขิตความแตกต่างของบุพเพกับพรหมลิขิตแตกต่างกันยังไงครับ
ก็แก่ขึ้น ยี่สิบ ปี บุพเพเราเราวิ่งไล่จับแม่นายคนเดียวเนาะพอเป็นพรหมลิขิตนี่ก็คือจะมีลูกเขาอะยังวิ่งตามแม่นายมีความแบบว่านางก็อยากอยากรู้เรื่องพุทธานเออก็ยังมีแต่ก็จะไม่ค่อยวิ่งเล่นเท่าบุพเพแล้ว
อยากให้พูดบทของแบบอีผินนิดนึง
ถ้าเป็นแม่นายกาลเกตบ่าวสองคนย่อมจำได้เจ้าค่ะ
บางกอกก็สิบกระซิบ